พามาดูคาเฟ่กาญจนบุรีนะฮะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะฮะ แล้วก็เป็นที่จอดรถต้องกาญคาเฟ่กาญจนบุรีนะฮะ ร่มรื่นแล้วก็มองไกลๆจะเห็นวิวแม่น้ำแล้วนะ ต้องกาญคาเฟ่นะฮะ T O N G K A N Cafe นะ ต้องการ เป็นคาเฟ่ที่กว้างเลยนะ มีสองชั้นนะ ไปดูด้านขวามือก่อนแล้วกันเนาะ ไปด้านขวามือก่อนนะ ไปดูวิวห้องน้ำ <laughs> นี่ฮะ เดินทางมาง่ายมากๆนะ เราทดลองขึ้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด มานะ แล้วก็มาแวะดูคาเฟ่นะฮะ คาเฟ่เขามีสองชั้นนะฮะ ข้างในก็เป็นห้องกระจกเป็นห้องแอร์นะฮะ
น้ำ
อ๋อเป็นบาร์น้ำ
มันจะมีบาร์ข้างบนกับข้างล่าง
ค่ะ
ถ้าแบบลูกค้านั่งนี่ก็จะต้องเบิกบาร์ของ
ก็ตรงนี้นะฮะ เป็นบาร์น้ำ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศของบาร์น้ำเขาหน่อยนะ วิวสวยเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนั้นก็คือโซนของคาเฟ่ ก็โซนนี้ก็เป็นบาร์น้ำนะฮะ เนี่ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆเลยนะ นั่งชิลๆริมน้ำเลยนะ บรรยากาศดีมากนะ แล้วก็เหมือนกับว่าตรงทางโน้นเขาจะมีเหมือนเป็นบ้านพักด้วยนะฮะ ตรงจุดใครที่จะมาบาร์น้ำก็ต้องมาโซนทางนี้นะ แต่ตอนนี้ก็คือแดดแรงอยู่ยังไม่มีลูกค้านะฮะ แต่ช่วงเย็นๆนี่บรรยากาศถ้าจะดีนะ ก็นั่งชิลๆห้อยขาลงไปในแม่น้ำแควได้เลยนะ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็เป็นโซนของบาร์นะฮะโหสวยมากๆฮะ ต้องกาญคาเฟ่นะ โซนตรงนี้เป็นบาร์น้ำแล้วก็ตรงข้ามจะเป็นหาดทรายสวยรีสอร์ทนะฮะ แล้วก็อันนี้มุมถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็จุดข้างๆก็มีที่พักด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าให้พักไหมนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นจุดบาร์น้ำของเขานะฮะ สะอาดนะฮะ สะอาดมากนะฮะ เขาให้ถอดรองเท้านะฮะ แล้วก็วิวอย่างนี้เลยนะ แนะนำเลยนะ ใครที่มาเที่ยวกาญจนบุรีมาหาคาเฟ่สวยๆ เราแนะนำที่นี่นะฮะ บรรยากาศดีมาก ยื่นลงไปกลางแม่น้ำแควเลยนะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูคาเฟ่ตรงนู้นนะฮะ ด้านบนนะ จากโซนบาร์น้ำนะฮะ เดี๋ยวเราพาเขาไปดูตรงคาเฟ่ด้านในนะฮะ ตรงที่เราเห็นตรงนั้นเป็นโซนสวนนะ ที่นั่งริมสวน ริมน้ำนะ แล้วก็ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะอันนี้เป็นโซนริมสวนด้านนอกนะ โหวิวดีมากๆ มีสองชั้นนะฮะ แต่ว่าณวันที่เรามาวันนี้นะฮะ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกเจ็ด เนี่ยเขาปรับปรุงด้านบนอยู่นะฮะ ก็ยังขึ้นไม่ได้ ก็นั่งได้บริเวณโซนด้านล่างนะฮะ
แต่ส่วนมากไม่ตัดใช่ไหมล่ะ
วิวริมแม่น้ำแควนะฮะ ชิงช้า ให้ถ่ายรูป สวยๆนะ ตรงแม่น้ำด้วยนะ นะ น้ำโคตรใสเลยนะ ต้องกาญคาเฟ่นะ กาญจนบุรีเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะฮะ สั่งน้ำส้มมาลองนะ ราคา เจ็ดสิบห้าบาทนะ ขายเป็นขวดนะ แล้วเราก็ขอน้ำแข็งมาด้วยนะ กับวิวสวยๆแบบนี้นะ ร้านเขาเปิดทุกวันนะ ก็เริ่มเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุด อ่า วันหยุดสุดสัปดาห์นะ อย่างวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ร้านเขาปิดถึงเที่ยงคืนนะ เมนูเขาก็มีหลากหลายนะ ก็เป็นทั้งเมนูเครื่องดื่มนะ แล้วก็เป็นอาหาร สำหรับบรรยากาศของต้องกาญคาเฟ่กาญจนบุรีนะคะ อยู่ในตัวเมืองนะ เดินทางมาจาก เอ็ม แปดสิบเอ็ด ก็ประมาณ เก้า กิโลก็ถึงแล้วนะคะ ตั้ง จี พี เอส มานะฮะ บรรยากาศดีมากๆครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ